สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่โรงเลื่อยครับ เลยมาถ่ายคลิปการแปรรูปไม้ให้เพื่อนๆได้ชมครับ นี่ครับ นานแล้วครับไม่ได้เข้ามาโรงเลื่อยเลยครับ ตอนนี้ก็มาดูการแปรรูปไม้สักที่นำมาทำเฟอร์นิเจอร์ ตู้โต๊ะเตียงต่างๆครับ นี่ครับ น้องนบกำลังแปรรูปครับ ขั้นตอนเราซื้อไม้ท่อนจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ อพอซื้อประมูลได้แล้วก็นำขนส่งจากสวนป่าต่างๆครับเข้าโรงเลื่อย เพื่อทำการแปรรูปครับ การแปรรูปก็มีด้วยกันหลายขนาดครับ นี่ครับ แปรรูปเป็นไม้หน้าสามหน้าสี่หน้าห้าหน้าหกหน้าเจ็ดและก็หน้าแปดครับ ส่วนใหญ่หน้าสามหน้าสี่หน้าห้านี่ก็จะเป็นไม้หนาประมาณสามเซนสามมิลครับ ตั้งแต่หน้าห้าหน้าหกหน้าเจ็ดไปก็แปรเป็นไม้บางครับ หนาประมาณสิบหกมิลครับ เมื่อแปรรูปเสร็จก็เนี่ยครับ ก็เอาไปรวมเป็นกอง แยกขนาดตามหน้าไม้ครับ แล้วก็ขนส่งไปที่โรงงานไปทำเฟอร์นิเจอร์ โรงงานก็เอาไปตากแดดไว้ประมาณเกือบสองเดือนครับ จึงนำมาทำเฟอร์นิเจอร์ครับ เป็นไม้สักอายุประมาณสี่สิบห้าปีนะครับ นี่ครับ เป็นไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ เนื้อไม้สวยครับ ไม้สักครับทำได้ทุกชิ้นส่วนเลยครับ อ่านี่ครับปีกไม้ก็นำไปทำชั้นวางของที่ใส่ไม้กวาด แผงกั้นทำฉากได้หมดครับนะครับ ทำโต๊ะทำเก้าอี้ขนาดเล็กๆได้หมดเลยครับนี่ครับขั้นตอนการนำไม้ท่อนมาตัดตามขนาดที่ต้องการครับครับเข้าโต๊ะแรกครับ เปิดปีกครับ แล้วก็มาโต๊ะในม้าทำหน้าไม้ตามขนาดครับ แล้วมาแปรรูปเป็นแผ่นอีกทีหนึ่งครับ โต๊ะสองโต๊ะสามนู่น โต๊ะสี่เลยครับ นี่ครับ แปรรูปเป็นแผ่นครับ ไม้ก็จะมีขนาดแตกต่างกันไปตามขนาดของไม้ครับ อ่าเนี่ยครับ แปรเป็นแผ่น เป็นไม้บางหนาประมาณสิบหกมิลครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปครับ ไม่ค่อยได้เข้ามากันบ่อยๆนะครับ อ่าเนี่ยครับ ดูการแปรรูปไม้ครับ ดูไปดูมาก็ได้ยินเสียงเลื่อยก็ตาก็จะปิดแล้วครับง่วง เพราะมันฟังมาแล้วมันเพลินเนาะ การแปรรูปไม้ครับ แต่คนทำคนแปรนี่เพลินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุครับ นี่ครับแปรรูปออกมาเป็นแผ่นก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ความหนาก็ประมาณ สิบหก มิลครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ